บรรยากาศหนาวๆแบบนี้เดี๋ยวเราจะมาเฮ็ดข้าวต้มกินกันจ้า และนี่ก็คือวัตถุดิบของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำกันเลย อันดับแรกเราก็ต้องต้มน้ำให้เดือดเลยด้วยค่ะ อันนี้ต้มไว้แล้ว แล้วก็ใส่ข้าวนอกก่อนไปแล้วสองก้อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปต้มไก่ก่อนนะคะ น้ำเดือดๆสดบวบๆอ้าวว้าวว้าว <laughs> นี่นะคะถ้าจะต้มไก่ให้มันเดือดก่อน เอ้ยบะแมนให้มันสุกก่อนค่ะทุกคนค่ะนี่เราจะปิดปิดฝาหม้อไว้ก่อนเนาะ โอ้ยข่อยก็บอกพี่บอกถืออยู่หันแล้วเนาะ เออ ไม่เป็นไร นี่นะคะ จะเอ๋ <laughs> ไก่ของเราก็สุกไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็
กินได้เลย
ยัง ยังกินไม่ได้ อย่างเธอไม่ต้องกินไก่ดิบนะ เอา <laughs> อย่างวะ อันนี้ก็มาเตรียมกันไป มาทีหลังบอกนะว่าต้องเตรียมมุกเตรียมมุก อ่ะโอเค อย่างก่อไก่สุกแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะใส่เข่าลงไปเลย เข่าก็จะเป็นข้าวสารเม็ดปกติทั่วไปเลยนะจ๊ะโอ๊ยอะไรเนี่ย ห่วยใส่เป็นข้าวสารเม็ดลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย นี่ แล้วเฮากะสิมา อันคือมาอย่างก่อนโคเล่เขาจนให้เขามันแบบว่าแตกเม็ดแบบว่า เป็นนิ่มๆอ่ะทุกคนเออ บอกว่าถึงหรอกนั่นแหละตามนั้น โคเล่ไปก่อนนะคะ พยายามแบบว่าคนๆให้มันเรื่อยๆเพราะว่าอย่าให้เขามันติดหม้อเพราะว่าเดี๋ยวบ่ซั้นมันสิไหม้ค่ะ โอเค ข้าวของเฮาก็สุกแล้ว เดี๋ยวเฮาสิใส่เลือดลงไปเลยจ้า เลือดก็เลือดเป็นก้อนแบบนี้เลย นี่นะคะ เอ้ยตามอีกแล้ว ใส่ลงไปโลด ใส่ไปหมด เอ้ย <laughs> นี่ใส่ลงไปเลย นี่ แล้วเราก็สิมาโคเล่หน่อยนึงก่อนให้มันเข้ากันนะคะป้าเธอสามารถหลายแถบาทเนี้ย อื้อหือ โอ๊ยควรเฉพาะควร อืม ระหว่างที่เรา ระหว่าง ระหว่างที่เรารอเลือดสุกนะคะเราก็สิมา เตรียม เครื่องปรุงนะคะ ทุกคน เครื่องปรุงเราก็สิมีเกลือค่ะ แล้วก็มีผงนัวค่ะ แล้วก็มีอหย่างนี่รสดีค่ะ โอ้ยแสบตาพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวเราต้องเปิดไปก่อนจะข้าวนึง เวลาใส่เราจะได้แบบว่าพึบเลยจริงๆ
โอ้ยตกใจหมด
มาใส่ผงนัวก่อนแนวนัวแนวแซ่บก่อนนะจ๊ะ ลงไปเลย โอ้นะคะเดี๋ยวต่อไปเราก็สิใส่บักกันนี่ล่ะนี่บักเขียวๆนี่ล่ะ ใส่ลงไปเลย โอ้เข้มซะเนาะอ่ะพอก่อน จางเข้มจะค่อยว่ากัน ใส่เกลือลงไป ยิบหนึ่ง ยิบหนึ่งหน่อยๆแล้วเราก็สิมาโคเล่ก่อนนิดนึง ให้มันเข้ากันก่อน โอ้ my god อันนี้กินสองคนนี่หรือวะนี่ ไป เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ผักลงไปเลยโอ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งเด้อ ข้ามขั้นตอนเดี๋ยว ลืมบอกว่าใส่กระเทียมเจียวลงไป กระเทียมนี้เราก็คือเจียวเองกับมือ นี่ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะบางคนก็มักแบบว่าเอาไป on top อย่างสี่ก็แล้วแต่ แต่ฉันชอบแบบนี้ทำไมอ่ะ <laughs> นี่ ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะแล้วก็กระสิตามด้วยผัก ผักของเราใส่แค่อย่างเดียวก็คือขึ้นช่ายนะคะใส่ลงไปเลย นี่ ไอ้ควรนะ ก็จะมาคั่วเล่ให้มันเข้ากันเลยค่ะนี่เดี๋ยวจะฝากเด้อเดี๋ยวสิตักให้เบิ่งอยู่ใจเย็นนะทุกคนไม่ต้องรีบนะจ๊ะ นี่ค่ะอุ้ยเป็นตาแสบอยู่เดี๋ยวตักตอนเดือดให้เบิ่งก่อน อืม โอเค เดี๋ยวขออนุญาตซิมเด้อบาทนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุภุสุคนค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตซิมก่อน ใส่อันนี้แล้วเนาะซิมโหลดมันก็สิฮ้อนๆ โอ้ยหายังไก่เนี่ย อืม อร่อยเลย แซ่บแล้วอ่ะทุกคน ไม่ต้องปรุงอย่างอีกแล้วเด้แซ่บก็แบบอืม แซ่บแล้วอร่อยแล้วอ่ะ ไปกินกันเลยบ่ ไปกินกันเลยบ่
โอ้ย
โอเค